เพื่อนๆและสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เสี่ยงต่อการเกิดซีสต์ต้องฟังนะคะ วันนี้แหวนจะพาเพื่อนๆมาส่องค่ารักษาพยาบาลเกี่ยวกับซีสต์นะคะ และซีสต์เนี่ยไม่จำเป็นต้องเกิดในผู้หญิงนะคะ ผู้ชายก็สามารถเกิดได้ตัวอย่างเคสนี้นะคะ ซึ่งเป็นแฟนน้องสาวค่ะ เป็นซีสต์หรือเกิดไขมันใต้ผิวหนังนะคะ ค่ารักษาพยาบาลนะคะ เดี๋ยวแหวนจะพาไปส่องนะว่าเท่าไหร่กันค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆดูในกรอบแดงนะคะ ค่ารักษาพยาบาลเกี่ยวกับการผ่าตัดซีสต์หรือไขมันใต้ผิวหนังนะคะ จะอยู่ที่ 27,892 บาทนะคะ อันนี้ผ่าตัดแล้วกลับบ้านเลยนะคะ ไม่ได้ admit เป็นผู้ป่วยในด้วย แล้วแฟนน้องสาวนะคะ ซื้อประกันแบบผู้ป่วยใน IPD ไว้ค่ะ ไม่ได้ admit แต่สามารถเคลมได้ด้วยค่ะ เพราะว่าซีสต์นะคะ เป็นเกี่ยวกับการผ่าตัดเล็กค่ะ แล้วก็โรงพยาบาลสมัยนี้นะคะ วิวัฒนาการเขาไปไวมากค่ะ จริงๆแล้วการผ่าตัดเนี่ยนะคะ ถ้ามีเครื่องมือที่ทันสมัยนะคะ ก็เข้ารับการผ่าตัดนะคะ ไม่กี่ชั่วโมงนะคะ ก็สามารถที่จะกลับไปพักฟื้นต่อที่บ้านได้เลยค่ะ และเพื่อนๆอยากรู้ไหมคะว่าประกันแบบไหนที่คุ้มครองการผ่าตัดเล็กได้ด้วย คือซื้อแค่เฉพาะผู้ป่วยใน IPD แต่ต้องเข้ารับการผ่าตัดเป็นผู้ป่วยนอกหรือผ่าตัดเล็กนะคะ ก็เข้าเงื่อนไขประกันแล้วค่ะ สามารถที่จะเคลมได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆสนใจก็สามารถทักแชทมาสอบถามได้ แต่บอกไว้ก่อนนะ เพื่อนๆจะต้องไม่เป็นหรือเกิดขึ้นก่อนประกันนะคะ